โหลนี้จะเป็นสี่คูณสี่คูณแปดนะคะ เราจะใส่เกลือไม่เยอะนะ เราจะใส่ไปแค่นี้ในการฟักนะคะ นี่ แค่นี้นะ แล้วพรุ่งนี้เรามาดูกันได้เลย นี่ จะใส่ไปแค่นี้นะคะ อันนี้จะตีแค่นี้นะ แล้วก็มีหัวออกซิเจนนะ แล้วก็จุ่มลงไปเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้ว อ่า เรารอได้เลย อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ชั่วโมงนะคะ เราเอาไปใช้ได้เลยนะตัวนี้นะ เกลือ นี่นะคะ เกลือ ยิ่งเค็มยิ่งดีนะคะ ไรอาร์ทิเมียหรือไรทะเลนะคะ ยิ่งเค็มยิ่งดีเสร็จแล้วทุกคนในการเลี้ยงไรทะเลนะคะ เสร็จแล้ว หยอดลงไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะกินของมันเอง ในการเลี้ยงไรทะเลก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รอให้มันโตได้เลย แล้วก็ให้อาหารมันทุกวันได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะตักไปใช้ตอนนี้ก็ได้นะ ตักไปใช้ตอนนี้ก็ได้เลย ตักไปอนุบาลลูกปลาตอนนี้ก็ได้เลยนะคะหรือว่าจะเลี้ยงไว้ขุนปลาก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ ถ้าเราจะทำแบบไหนเราสามารถทำได้หมดเนาะ